ยายจะเตือนเพื่อนๆมือใหม่ หรือว่าบางคนอาจจะยังไม่เข้าใจการไปดูหลังบ้าน บางคนสามวันสี่วันไปดู บางคนสี่วันห้าวันไปดู ยายอยากจะบอกให้เพื่อนๆแบบนี้เด้อ ไปดูทุกวันค่ะ วันละสองรอบ เช้า เย็น ไปดูบ่อยๆ ได้ยิ่งดี เพราะอะไร เพราะว่าถ้าเกิดมีการผิด เกิดมีการที่เราจะต้องแก้ไข เราจะได้แก้ไขทัน ถ้ามีคลิปผิดกดโชว์ขึ้นมา เราจะได้รีบไปลบทัน ยายเตือนเพราะว่ายายเพิ่งเจอค่ะ เมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้วันที่สามสิบเมษาเข้าไปดู ไม่สามารถสร้างรายได้ได้ ติดเหลือง error เนื้อหาของคุณไม่สามารถสร้างรายได้ได้ เป็นแบบนี้เลยค่ะ แล้วพอกดเข้าไปดูเป็นคลิปไหน คลิปไหนเขาก็บอก ยายก็ลบ ลบออกแล้วคลิปนั้น ลบออก พอลบออกแล้ว เพื่อนๆรู้ไหมว่า ไม่สามารถสร้างรายได้ได้ มันไม่หาย ติดเหลืองมันไม่หาย อืม ยายก็ตกใจว่าถ้ามันจะไปมาอยู่หลายหลายวัน นึกว่าถ้าจะมาอยู่เป็นเดือนสองเดือนสามเดือนหรือห้าเดือนหกเดือนเหมือนคนอื่น อืม แต่ยายก็ลงคลิปปกติ ลงคลิปปกติ ไปเยี่ยมเพื่อนเพื่อนปกติ ลงคลิปปกติ พอมาวันนี้วันที่หนึ่งพฤษภา เพื่อนๆ วันที่หนึ่งพฤษภา ประมาณบ่ายสามโมงครึ่ง ยายเข้าไปดู เพราะยายคิดว่า โอ๊ยสามไม่สามารถสร้างรายได้ได้ แต่ช่วงเช้ายายก็ลงคลิป ลงคลิปสั้น ลงภาพนิ่ง เหมือนเดิม แล้วยายก็เลยลองเข้าไปดู เห็น อ่า เห็นมีโฆษณาขึ้น เห็นมีโฆษณาขึ้นในช่องของตัวเอง ยายก็เอ๊ะใจว่า เอ๊ะ เรา เราไม่ได้สร้าง สร้างรายได้ไม่ได้ ทำไมมีวิดีโอขึ้น ยายก็เลยเข้าไปดู พอเข้าไปดู หายค่ะเพื่อนๆ ไอ้ติดเหลืองที่เนื้อหา อ่ะ ไม่สร้างรายได้ มันหาย มันกลับมาเขียวสร้างรายได้ได้เป็นปกติ ยายก็เลยเอามาเตือนเพื่อนๆ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆ หมั่นเข้าไปดูหลังบ้าน ไปดูตรงไหน กดเข้าไปตรงแดชบอร์ด กดเข้าไปแดชบอร์ด แล้วก็เลื่อนหาคำว่าเครื่องมือการสร้างรายได้ กดเข้าไปดู ถ้ามันยังเขียวอยู่ ถ้ามันยังไม่มีเหลือง ยังไม่มีแดง เพื่อนๆก็สามารถทำงานได้ปกติ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือเข้าไปดูในกล่องข้อความสนับสนุน ถ้ามันยังปกติอยู่ ถ้ามันยังไม่มีไอ้คลิปแจ้งขึ้นมาว่าคลิปคุณผิด ติดลิขสิทธิ์นู่นนี่นั่น ให้เพื่อนๆทำคลิปได้เลย แต่ถ้ามันมีติดเพื่อนๆลบเลยค่ะ ไม่ต้องไปแก้ไขอะไรทั้งนั้น ลบออกเลยเด้อ ไม่ต้องไปเสียดายมัน ทำคลิปใหม่ ทำคลิปใหม่ลง ยายหมั่นดูแล้วลบทันค่ะเพื่อนๆ เป็นวันนั่น ลบวันนั่น มันก็เลยหาย พอวันรุ่งขึ้นมามันหาย ก็เลยเอามาเตือนเพื่อนๆ อยากให้เพื่อนๆ หมั่นเข้าไปตรวจสอบ หมั่นลงคลิปแล้วก็หมั่นเข้าไปตรวจสอบ ถ้ามันมีคลิปผิดขึ้นมา เราจะได้แก้ไขทัน เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนค่ะ หวังว่าเพื่อนๆจะสามารถสร้างรายได้ได้กันทุกคนและเหรียญวิ่งเข้าหาเยอะๆนะคะ เป็นกำลังใจให้จ้า